รอบ final นะคะ
เลิศมากๆใส่สุดใส่เต็มเอ้ยเสียงแล้วค่ะ
เออ
ไม่มีเสียงก็แบบ
เออ
The Voice ตัวจริงจริงแต่ว่าอยากติดอันนี้พักสักสามวันนะคะเพราะว่ามีเสียงแล้วค่ะใส่เต็มจริงๆค่ะกับทีมทำไทยนะคะ แล้วก็จัดเต็มกับโชว์ทุกๆโชว์นะคะแม้โชว์ออมกับโชว์ดัมมี่ก็ใส่เต็มค่ะ มีเท่าไหร่ใส่ไปให้หมดนะคะ หมดหน้าตักไปเลยตอนนี้นะคะถ้าไงแล้วฝากด้วยนะคะเออไม่มีเงินในบัญชีแล้วค่ะ
อืม
ต้องได้เออสามแสนเท่านั้นค่ะวันนี้ค่ะ
เออพี่มาดีว่าล่ะคะ
อ๋อทำไทยบอกว่าเดี๋ยวพอรอบที่ซ้อมเอาไว้เอาเอาไปเลยนะ เอาให้สุดเลยทำโชว์ที่ดีที่สุดเพราะฉะนั้นที่เราซ้อมเอาไว้ไม่ทันเลยถูกต้อง
แต่ว่าสนุกมากเลยฮะมีเพื่อนๆมาเต็มไปหมดเนาะเราแน่นอนครับมีของทั้งวงมีทั้งแดนเซอร์ก็ คิดว่ามันเป็นโชว์ที่สนุกแล้วก็เรื่องร้องเรา ก็อายเขาอยู่แต่ว่า
เออ แต่เราก็ร้องไงเราก็คือเราก็ The Voice เหมือนกันอ่าเราก็
อ่า
The Voice
The Voice ก็แปลว่า Voice ต้องเพราะ
อ่า Voice
เออ
อ่าถ้ามี Voice ต้องเพราะ
ต้องมีหลาย
เออเห็นเห็นไหม
อย่างเช่น Voice ที่เพราะนะครับที่เบนชลาทิศค่ะ
เย้
เออ ยังไง
สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับ
เออ
ที่จากทีมเบนชลาทิศครับแล้วก็น้องเนยครับจากทีมที่เบนชลาทิศครับ
อ๋อ
พวกเราก็ทำเต็มที่นะครับในฐานะตัวแทนที่ได้รับความไว้วางใจจากทุกคนในทีมและพี่เบนชลาทิศครับ ขอบคุณพี่เบนชลาทิศผ่าน ทางนี้ด้วยนะครับแล้วก็ยังไงฝากโหวตท็อฟฟี่และน้องเนยด้วยนะครับน่ารักกัน
อืม อืม แล้วเนี่ยตอนนี้เดินนะคะวันนี้ต้องขยับ
ถ้ามีรอบหน้าเต้นไหม
เขาเต้นแล้ว
เต้นแล้วเหรออุ้ยอยากเห็น
เออ โชว์รวมมาเต้นแล้ว หนูกดดันไหมอะรอบสุดท้าย
นิดหน่อย แต่ว่า
เห็นผลงานตัวเองแล้วเป็นยังไงบ้าง ประทับใจเนาะ
ฝั่งทำที่อ่าพี่แอมกดดันไหมคะวันนี้อ่า
เรื่องร้องยังไงไม่รู้แต่ว่าวันนี้เราสองคนเหมือนผู้หญิงกันมาก นะคะวันนี้น่ะ ไม่มีเลยเพราะว่าวิกหลุดไม่มีทุกรอบมันจะมีเห็นบ้างแต่ว่ารอบนี้สนิทกริบค่ะเพราะเรากาวร้อนเท่านั้น นะคะ
ตอนนี้หนังหัวเปิดแล้วนะคะ ถ้าใครมา ที่หัวได้เพราะว่ามีแผลให้พับแล้วนะคะ
ก็รู้สึกดีใจค่ะวันนี้ก็ได้โชว์ผลงานคือมีความกดดันทั้งคู่นะแล้วก็แม่บอกแม่ก็ทำให้มันดีที่สุดละกัน วันนี้ก็เลยเป็นผลงานที่ออกมาแล้วก็แบบ พอโชว์เสร็จปุ๊บเราทั้งสองก็ถอนหายใจพร้อมกันว่า เออโล่งแล้วก็หวังว่าทุกคนจะ enjoy กับโชว์ของพวกเราสองคนนะคะ
ก็จริงๆแล้วทุกคนพูดไปหมดแล้วนะคะก็อยากจะถามว่า
เมืองไทยอะไรไงคะ
เมืองไทย ประเทศไทย เรามีอะไร
อะไร
นั่นคือกระเทยไทย รายการ The Voice Pride เราจัดมาเพื่อจะเป็นแบบนี้โดยเฉพาะ เพราะฉะนั้นวันนี้ทุกคนร้องเพลงกันได้ไพเราะรวมถึงตัวดิฉันเอง เมืองไทย ประเทศไทย The Voice Thailand
มีใครสรุปให้หน่อยได้ไหมคะ
ได้อะไร
ให้หน่อยค่ะ
สุดท้ายเราเตรียมตัวมาหนักเนาะสำหรับรอบนี้
ค่ะ
เราเตรียมตัวมาหนักแล้ว ทุกคนเลยเป็น
เตรียมตัวมาหนักแต่ว่าเราเตรียมตัวมาหนักกว่าไม่รู้น่าจะหนักกว่า
เออ นี่
คิดว่าคิดว่าทุกทุก
ว่าทุกทุกทุกคนที่อยู่ตรงเนี้ยค่ะเพราะมันเป็นรอบ final เนาะแล้วมันเป็นโชว์เดี่ยวของแต่ละคนแล้วเรารู้สึกเออมัน วันสุดท้ายแล้วที่เราจะได้ยืนบนเวที The Voice ที่เราบางคนแบบทุกคนแบบใฝ่ฝันอยากจะยืนอยู่บนเวทีเนี้ยมาตลอดชีวิตอ่ะแล้วพอมันได้ถึงจุด
ใฝ่ฝัน
final แล้ว ทุกคนบนเนี่ยที่ยืนเรียงกันอย่างเนี้ยเตรียมตัวกันหนักมากนะฮะเอ่อไม่มีใครได้นอนในทีมดัมมี่เลยเพราะยังสอยชุดอยู่
ถ้าลบถ้าลบ ถ้าลบหน้ามาก็คือตาดำมากเลยนะคะ
สุดๆเพราะ เอ่อซ้อมร้องอยู่บ้านเพื่อนบ้านเคาะประตูแล้วเพราะว่าเพลงเสียงดังมากเหมือนกันพวกเรา
ถูกต้อง เพลงเขาค่ะ
ร้องเมื่อวานอยู่โรงแรมคือแบบ ร้องเหรอ เคาะแล้วก็แล้วเป็นไงครับพี่เบนเตรียมตัวอย่างรุนแรงซ้อมเต้นเป็นอย่างหนักนะครับ
ครับก็พี่เบนชลาทิศได้ให้ ความไว้วางใจครับในการเลือกเพลงนี้มาร้องครับชื่อเพลงว่า Raw แล้วก็ ท็อฟฟี่ได้ทำเต็มที่ตามที่เบนได้ วาดเอาไว้ให้ท็อฟฟี่ทำตามครับแล้วท็อฟฟี่เชื่อว่าทุกคนเห็นความตั้งใจครับในตัวท็อฟฟี่และน้องเนิร์สในฐานะตัวแทนทีมเบนชลาทิศและรายการ The Voice Pride Thailand ครับ
เนาะอ่าสุดท้าย
เย่
สุดท้ายใครฮะ
สุดท้ายสุดท้ายเลย
อ่านไว้ก่อนลูก
อ่า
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 นะคะ อ่ะมาทีมเราบ้างค่ะ
ค่ะก็
ไม่
เดี๋ยว
พูดเหรอโยนเลยเหรอ
โยนไปก่อนโยนไปก่อน
โยนเลยเหรอ
การเตรียมการในครั้งนี้นะคะเราก็จะได้เห็นผลลัพธ์เนาะวันนี้ทุกคนเชื่อว่าทุกคนน่าจะได้เห็นว่าความตั้งใจของเราเป็นยังไงเนาะผลลัพธ์ทุกคนที่ออกมาทุกคนตั้งใจกันหมดเพราะฉะนั้นวันนี้นะมีข้อผิดพลาดตรงไหนมองข้ามผ่านกันไปบ้าง
เออ
นะคะเพราะว่ากระเทยเนาะมันก็อดหลับอดนอนนะบางทีมันก็มีจิตหลุดสติหลุดอะไรกันบ้างนะคะแต่ก็เต็มที่ที่สุดแล้วนะคะแล้วก็ฝากอีกหนึ่งอย่างนะคะอยากให้พี่อ้นเติมลิฟต์ได้แล้วค่ะ
เออ โอเค
ไม่มีใครบอกฉันเลยเหรอ
โอเค
ว่าฉันปากไม่สวย
เออ
แต่ไม่เป็นไรค่ะ ขอให้หน้าสวยก็พอ
เออ
ว้ายซึ่งน่าเสียดายวันนี้
โอ๊ย
แต่ยังไงประเทศไทยอะไร
สุดท้ายสุดท้าย
ประเทศไทยและเมืองไทย ฝากไว้ทุกคนด้วยนะคะช่วยกันโหวตนะคะน้องอ้นและทุกคนด้วยในรายการ The Voice สองทุ่มครึ่งมาเจอกัน แล้วก็อีกอย่างหนึ่งอยากจะฝากบอกไว้ว่า